เอาละครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วฮะ กับนายแทนนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทน วันนี้ผมจะต้อง มาเตรียมวัตถุดิบแล้วก็มีการทำ ก็คือจะทำแหนมสดนะครับ เอาไว้ทำยำแหนมนะครับ แหนมสดก็คือจะประกอบไปด้วยหมูสับนะครับ หมูสับผมใช้2แพ็คนะครับ ซื้อมาจากโลตัส แพ็คละประมาณ400กรัมนะครับ ซื้อมา2แพ็คก็ประมาณ8ขีด แล้วก็มีหนังหมูที่ผมต้มแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีนี้เครื่องนะครับไม่มีอะไรมากหรอกครับ สไตล์ผมก็จะมีกระเทียมศรีสะเกษ ปอกเปลือกนะครับ1ถ้วยเลยนะฮะ เยอะหน่อยๆเยอะหน่อยไม่เป็นไรเพราะหอมดี แล้วก็ เกลือสมุทรนะครับ ประมาณ1ถ้วยเล็กขนาดนี้ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะหน่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่มากไปอ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่เปรี้ยวนะฮะ และทีนี้ก็คือข้าวสุกนะครับ ข้าวสุกจะเป็นข้าวสารหรือข้าวเหนียวก็ได้นะครับ เนี่ยครับผมจะตำ3สิ่งนะครับรวมกัน นะครับ แล้วก็เอาค่อยมาปรุงรสในนี้ครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ เอาละ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการผสมแล้วนะครับ อันนี้มันจะมีหมูหนึ่งแพ็คแล้ว แล้วก็แพ็คละประมาณ4ขีดนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นหนังหมูที่ผมต้มไว้นะครับ แล้วก็นี่ผมจะใช้2แพ็คเลยนะครับ อุ้ย อ๋อ เลอะเทอะละ <laughs> ผ้าอนามัยหมู <laughs> ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าแผ่นรองนะครับ แล้วทีนี้ก็คือส่วนผสมที่เราตำไว้เมื่อกี้นะครับ สักครู่เนี่ยครับ ก็ ใส่ลงไปครับ แล้วทีนี้ครับ อะไรนะ เดี๋ยวสิ กระเทียมที่เราใส่ไปเนี่ยครับ กระเทียมกับข้าวสุกเนี่ยครับ จะทำให้ แหนมเนี่ยมีรสชาติที่เปรี้ยวนะครับ ค่อยๆประทำปฏิกิริยา แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องใส่คือน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับ ของมิตรผลนี่แหละครับ ส่วนเกลือเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยหมูเนี่ยไม่เสียไม่เน่านะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะใส่ไปด้วยวันนี้ผมจะทดลองฟ้าไทยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนเขาบอกว่า ฟ้าไทยก็อร่อยนะ ผมจะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใช้แทนผงชูรสนะครับ ลองดู <laughs> ถ้าอร่อยผมจะซื้อใช้เรื่อยๆ และทีนี้ขั้นอยู่กับการนวดและขยำนะครับ งั้นผมขอเวลานวดแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละฮะเนี่ยครับพอ เรานวด ทั้งหมูแล้วก็หนังหมูแล้วก็ส่วนผสมนะครับ ประมาณ10นาทีฮะนวดให้เขามีความเหนียวแบบนี้เลยนะครับ คือคิดว่าเอาให้คลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมดนะครับ เอาละเนี่ยได้ที่แล้วฮะได้ที่ละ เป็นก้อนละโอเคเลยงั้นเดี๋ยว ขอเวลาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะจัดใส่ถุงแล้วครับ แล้วครับทีนี้ก็ถึง การบรรจุถุงแล้วนะครับถุงที่ใช้เป็นถุงใส่แกงนะครับถุงร้อนธรรมดานี่แหละครับ เอาเป็นว่าเป็นถุงพลาสติกที่ สำหรับการใช้กับการทำอาหารนะครับใส่ถุงอาหารนะ เนี่ยฮะ นี่เลยครับง่ายๆเลย แล้วพยายามไล่ลมนะครับตรงปล่องนี่คือ ส่วนใหญ่ตัวนี้ก็คือมันจะมีลมอยู่นะเราก็ค่อย ไล่ลมไป อัดให้แน่นเลยครับอัดให้แน่นเลย แล้วทีนี้ก็โอเค พยายามไล่ลมไม่ให้มีลมอยู่นะครับเนี่ยครับอัดให้แน่นทุกส่วนเลยนะครับ แหนมเราจะได้ไม่เหม็นนะครับ โอเคแล้วฮะเห็นไหมฮะ มัดสิครับรออะไร <laughs> พอไล่ลมเสร็จแล้วก็มัดได้เลยครับ แล้วก็ตัดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าถุงมันก็ยาวไป ทีนี้ครับเนี่ยครับ ก็ได้แล้วตัวอย่างนะครับแล้วทีนี้ครับผมจะต้องเก็บแหนมตัวนี้ไปนอกตู้เย็นนะครับใส่ถ้วยไว้ใส่กล่องไว้นับเย็นประมาณสักวันเดียววันสองวันก็ได้รับประทานแล้วครับ งั้นเดี๋ยวมาดูตอนที่สำเร็จนะครับขอเวลาพัก แหนมไว้สัก2คืนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ แล้วครับหลังจากที่ผม หมักแหนมสดไว้เนี่ยครับ ประมาณสัก2คืนละ แล้วทีนี้ครับก็เริ่มมีสีสันของการเป็นแหนมแล้วนะครับนี่เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เอามาทดลองแกะ1ชิ้นนะฮะ เพื่อจะลองเทสดูว่า เขาให้ความเปรี้ยวกับความเค็มเป็นยังไงบ้างนะครับ ชิมก่อน หอม หอมกระเทียม แล้วก็ความเค็ม ไม่ได้เค็มเกินนะครับไม่ได้เค็มจนขม แล้วก็ความเปรี้ยวน่ะ ขณะนี้เริ่มเปรี้ยวแล้วนะครับ แต่ว่า <coughs> ผมทำไว้เนี่ยครับผมจะทำไว้ทำ ยำแหนมข้าวคลุกกันนะครับข้าวทอด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องทิ้งไว้อีกคืนหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาเปรี้ยวได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่ถุงแช่ในตู้เย็นกันว่าเขาเดี๋ยวเขาจะเปรี้ยวมากเกินนะครับ ขณะนี้ผมจะวางไว้อย่างเงี้ย อีกแค่ ตอนเย็นผมก็เก็บเข้าตู้เย็นแล้วเพราะผมไม่อยากให้เขาเปรี้ยวไปมากกว่านี้นะครับ และสีสันเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ สีสันจะไม่แดงเหมือนที่ ตาม ตลาดเขาทำนะ แหนมสดส่วนใหญ่จะเป็นสีออกสีซีดๆครับ เพราะเราไม่ได้ผสมสีลงไป แล้วก็ไม่ได้ใส่ผงเพล็กลงไปที่จะช่วยทำให้สีเขาแดงอะนะ อย่างเงี้ยปลอดภัยดีฮะ เอาละครับสำหรับวันนี้ ที่การทำ แหนมสดง่ายๆสไตล์นายแทนนะครับ ผมเชื่อว่าก็คงคล้ายๆกับหลายๆที่แหละครับ กับการทำแหนมกินเองอะนะ แต่ว่าทำกินเองก็ปลอดภัยดีนะ แล้วผมก็มีเมนูว่าจะยำแหนม จะทำข้าวผัด ทำไข่เจียว ยำข้าวทอด โอเคครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าหากว่า พอมีประโยชน์ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันเลยฮะ กดแชร์ กด Subscribe ได้เลยนะครับ สำหรับนายแทนยินดีมากครับผม เอาละฮะ วันนี้ขอตัวนะครับ สวัสดีครับผม